ตัวอย่างที่ 2 มิเตอร์ตัวหนึ่ง วัดกระแสได้เต็มสเกล 10 มิลลิแอมป์เขียนรูปเลย มิเตอร์ตัวหนึ่ง วัดกระแสได้เต็มสเกล 10 มิลลิแอมป์ มีความต้านทานภายในมิเตอร์ 1 กิโลโอห์ม ต่อตัวต้านทาน 9 กิโลโอห์ม RS เท่ากับ 9 กิโลโอห์ม อยากทราบว่ามิเตอร์ตัวนี้วัดแรงดันได้เท่าไหร่ เอาละให้หา E E ที่วัดได้เท่ากับเท่าไหร่ E เท่ากับเท่าไหร่ เอาดูจากวงจรสิ E เท่ากับ I คูณ R เอาตั้งง่ายๆนะครับ E เท่ากับ I I ในที่นี้มี I อะไร IM ตัวเดียวนะวงจรอนุกรมมี I ตัวเดียว IM คูณด้วย R RM กับ RS เป็นยังไงกัน ต่ออนุกรมกัน เพราะฉะนั้น RM บวก RS IM คือ10มิลลิแอมคูณกับ RM คือ 1 กิโลโอห์มบวกด้วย RS คือ 9 กิโลโอห์ม เพราะฉะนั้นได้เท่ากับ 10 มิลลิแอมคูณกับ 10 กิโลโอห์ม อาจารย์เขียนง่ายๆอย่างนี้แล้วกัน น่าจะสังเกตได้ง่ายกว่าคูณ 10 กำลังลบ 3 แอมป์กับคูณด้วย 10 คูณด้วย 10 ยกกำลัง 3 โอห์ม แอมป์คูณโอห์มหน่วยเป็นโวลต์ 10 กำลังลบ 3 กับ 10 กำลัง 3 ตัดกันหมดไป 10 คูณ 10 ได้ 100 เพราะฉะนั้นตอบเลยครับ แรงดันที่จะวัดได้เมื่อต่อตัวต้านทาน 9 กิโลโอห์มเข้าไปคือ 100